ผมกดสมัครเสร็จ ก็ขอวงเงิน
ครับ
พอเราขอวงเงินปุ๊บมันก็ให้เราโอน 10%
ครับ
พอเราโอน 10% ปุ๊บมันก็หาว่าเราขัดข้องตรงนู้นตรงนี้อย่างนั้นให้เราโอนเงินไปอีก
ครับ
แล้วก็พอโอนเงินไปอีกขัดข้องอีกมันก็บอกว่าต้องเสียค่าล้างประวัติ
อืม
ผมก็เลยแน่ใจว่ามันใช่แน่ผมก็เลยมาแจ้งความเลยครับผม
เบ็ดเสร็จที่โดนไปนี่เท่าไหร่ฮะ
ชุดนี้ก็จะประมาณ 50,000 นะครับ
ทั้งหมด50,000 บาทที่โอนไป
ครับ ที่โอนไปครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ไงบ้างฮะ
ก็รีบเร่งตามให้ได้กันครับเพื่อคนอื่นจะได้ ไม่โดนแบบผมอะ
อืม
ครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ เร่งตามให้ผมหน่อยแล้วกันครับ
คือลักษณะอุบายเขาออกอุบายยังไงกับเราบ้างอะคือหลอกยังไงเรามีการขู่อะไรยังไงบ้างฮะ
ใช่มันก็เราก็ไม่รู้เขาบอกเราก็ไม่รู้เราก็เลยโอนให้ ผลสุดท้ายก็เรารู้ว่าใช่แน่ก็
อ๋อ
โดนไปแล้วครับผม
อ๋อหลังจากการติดต่อกันมีการส่งเอกสารอะไรมาไหมส่งมาข่มขู่เราอ่ะหรือว่าไง
เขาส่งมาจากทางไลน์เลยครับอันนี้ส่ง
อ๋อส่ง
บอกว่ามีให้ไปหาที่เขาที่บริษัท
ให้ไปหาเขาเลยที่บริษัทไปที่บริษัทก็ไม่ใช่บริษัทเขาบริษัทเป็นนำเข้าเครื่องสำอาง
ครับ
แอบอ้าง
เขาไม่เกี่ยวอะไรเลย
อืม
ที่บริษัทเขาก็แจ้งความไว้ เหมือนกันครับผม
อืม คือมีการหลอกกันไปทอดๆเลย
ใช่ประมาณ100 กว่าคนนะที่เข้าไปร้องเรียนกันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
อืมที่เราเจอนี่มีใครโดนเยอะที่สุดมีใครเคยเห็นบ้างไหม
เขาบอกกันนะอยู่แหลมฉบัง
เมื่อวาน
แหลมฉบังโดนประมาณแสนฝ่า
ที่แหลมฉบังโดนแส
อืม
ครับผมของผมอยู่ระดับกลางอยู่
สุดท้ายนี้อยากฝากถึงคนที่จะหลงเชื่ออย่างเงี้ยพฤติกรรม
ก็อย่าไปหลงเชื่อแล้วกันทีนี้เราเห็นอะไรเราเอาที่ว่าเห็นนี่ว่าอย่าไปหลอก อย่าไปหลงเชื่อ